สวัสดีครับผม .a นะครับจาก Dota 2 Shop Thai นะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอระบบการเติมเงิน ทรูมันนี่ แบบใหม่ ซึ่งพัฒนาโดยทีมงาน Dota 2 Shop Thai ของเราเองนะครับผม โดยก่อนที่เราจะพูดถึงระบบใหม่เนี่ยเรามาดูระบบเก่ากันก่อน ว่าทำไมเราต้องทำระบบใหม่เนาะระบบเก่าเนี่ยครับคุณก็จะเป็นช่องเล็กๆอย่างนี้เนาะหลายคนที่เคยเติม ทรูมันนี่ เข้ามานะก็จะเห็นหน้านี้กันคุ้นเคยเนาะก็จะเป็นช่องเล็กๆแบบนี้สามช่องนะครับผมคุณก็จำเป็นต้องกรอกรหัส ทรูมันนี่ กรอกชื่อใน Steam ของคุณกรอกสินค้าที่สั่งซื้อนะครับมันก็ดูเหมือนไม่มีปัญหาครับผมแต่สำหรับแอดมินแล้วเนี่ยดูมันมีปัญหามากเลยก็คือ คุณจำเป็นต้องกรอกชื่อ Steam ทุกครั้งที่คุณจะซื้อ เนาะแล้วคุณก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอ้เงินที่คุณเติมนะมันเข้าหรือยังมันเข้าไปกี่ครั้งเข้าไปเมื่อไหร่ นะครับผม แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือแอดมินเองก็ลำบากด้วยเพราะว่า อืม ชื่อ Steam ที่คุณกรอกเข้ามานะครับหลายคนบางคนชื่อคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกันนะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร กลัวจะส่งผิดคนเนาะซึ่งตรงนี้มันเป็นปัญหาทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งแอดมินเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเออพัฒนาระบบใหม่ขึ้นมาดีกว่า ให้มันสบายทั้งคู่เนาะ ก็โดยระบบใหม่ของเรานะครับจะเป็นระบบ คือถ้าเอาง่ายๆเนี่ยมันก็เหมือนระบบเก่าแหละครับก็คือคุณก็กรอกรหัส ทรูมันนี่ เหมือนเดิมกรอกชื่อ Steam เหมือนเดิมกรอกสิ่งที่คุณจะซื้อเหมือนเดิม แล้วก็กดเติมเงินนะแต่ว่าระบบใหม่เนี่ยยังมีข้อดีคือคุณสามารถที่จะล็อกอินด้วย Steam ได้ด้วยนะสำหรับคนที่เอ่ออยากจะให้มันสะดวกมากขึ้นเนาะก็ล็อกอินด้วย Steam ได้ด้วยพอคุณล็อกอินด้วย Steam นะครับผม เราก็จะทำการเก็บประวัติของคุณไว้ว่าคุณได้เติมเงินเมื่อไหร่คุณสามารถจะมาดูได้เลยว่าเงินที่คุณเติมเนี่ยมันเข้าหรือยัง แล้วก็ชื่อ Steam เนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องกรอกอีกละเพราะว่าเราจะกรอกให้เอง นะแล้วก็แอดมินจะส่งถูกคนละเขาเนี่ยเพราะว่าคุณใช้ ไอ ดี ของคุณล็อกอินไงตอนที่คุณสั่งซื้อเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองซื้อสินค้าให้ดู นะก็คือสินค้าเนี่ยก็คือชักบาร์กนะเราจะมาซื้อชักบาร์กให้ดูวันนี้จริงๆผมเติมไปสองใบแล้วเดี๋ยวผมจะเติมอีกใบหนึ่ง ก็คือห้าสิบบาทชักบาร์กนี่ร้อยห้าสิบ โอเค เดี๋ยวเรามาล็อกอินด้วย Steam กันเลยนะครับผมกดปุ่มข้างขวานะครับ Sign in through Steam นะครับผมกดเข้าไปปั๊บ ถ้าคุณเคยล็อกอินบน Steam บนเว็บอยู่แล้วนะครับผมหน้าตาจะขึ้นมาประมาณนี้ เนาะคุณก็กดตกลง Sign in เข้าไปนะครับผมคือหลายคนเนี่ยอาจจะกังวลว่ามันไม่ปลอดภัยหรือเปล่าแอดมินมาเก็บ password หรือเปล่าจะไปเอาของตัวเองไปขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมมันเป็น ระบบของทาง ว้าวหรือว่าคนที่เป็นทีมพัฒนา .a เองนะครับผมเขาให้เราสามารถที่จะล็อกอินด้วย Steam บนเว็บอื่นได้ เนาะ ก็ระบบนี้นะครับผมจะเอาข้อมูลของคุณมาแค่สามอย่างเท่านั้นนะเว็บเราข้อมูลของคุณแค่สามอย่างเท่านั้นก็คือหนึ่งรูปโปรไฟล์ของคุณ นะสองชื่อของคุณ และสามก็คือนี่ ยู อาร์ แอล ไอ ดี ของคุณ นะแค่นี้เองเพื่อให้เราเนี่ยส่งถูกคน แล้วก็จะเก็บประวัติของคุณได้นะอย่างอื่นเราไม่เอาแน่นอนเพราะมันเอาได้แค่นี้อย่าเอาเหมือนกัน ก็ พอเราได้มาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเราล็อกอินแล้วเนี่ยตรงชื่อใน Steam เนี่ยครับระบบมันจะกรอกให้เองเลย คุณไม่จำเป็นต้องกรอก ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะระบบก็จะอัปเดตเป็นชื่อใหม่ของคุณแต่ คุณใช้ชื่อเก่าสั่งได้ครับเพราะว่าเราเก็บ ยู อาร์ แอล ของคุณเอาไว้แล้ว ยู อาร์ แอล ที่เป็น ไอ ดี ของคุณเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาคุณเจอแน่นอน นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเติมเงินกันเลยนะครับผมอันนี้ผม เตรียมไปแล้วรหัสทูอ่าแล้วกรอกรหัสทูเข้าไป สิ่งที่เราจะสั่งซื้อวันนี้เราจะซื้อชักบาร์ นะครับ กดเติมเงินปุ๊บนะระบบก็เหมือนระบบเก่าครับเด้งขึ้นมาถามว่าคุณเติมแล้วมันจะหายไปเลยนะเงิน อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับกดโอเค เนาะ ก็รอสักครู่ ระบบก็จะเข้าไปที่หน้าตรวจสอบนะผมคุณก็รอแป๊บหนึ่งคือผลการตรวจสอบเนี่ยคุณดูได้ข้างบนแต่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรอดูนะแต่ผมก็แนะนำให้รอดูนะเพราะจะได้รู้ว่าคุณกรอกรหัสผิดหรือเปล่า เนาะจะได้สะดวก อาจจะเรารอดู รอมันกรอกเสร็จก่อนมันกำลังตรวจสอบอยู่ใช้เวลาประมาณสิบวินาที นะ ก็สำหรับคนที่เติมหลายใบนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องรอก็ได้ถ้าจะเติมหลายใบก็สามารถกดเติมอีกครั้ง นะเติมอีกครั้งมันก็จะเปิดหน้าใหม่แล้วคุณก็เติมได้ทันที เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผมคุณเติมสองครั้งพร้อมกันก็ได้เนาะแต่วันนี้เราเติมทีละครั้งแล้วกัน ลองตรวจสอบกัน นานจัง โอเค ก็ตอนนี้ก็ตรวจสอบผ่านแล้วนะครับผมเห็นว่าเงินเข้ามาห้าสิบบาทเนาะ พอระบบตรวจสอบผ่านแล้วนะครับระบบก็จะให้คุณเนี่ยไปที่หน้าอื่นจริงๆก็เป็นหน้าสุดท้ายนั่นแหละครับที่เราจะให้คุณดูก็คือกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นหน้าขอบคุณที่ใช้บริการนี่ก็คือเงินคุณเข้าแล้วแน่นอนอันนี้ นะครับผมคุณสามารถที่จะไปตรวจสอบได้ว่าเงินของคุณเข้าหรือยังที่ประวัติการเติมเงิน นะก็กดเข้าไปเลย หรือว่าแจ้งผลทาง Facebook ก็ได้เดี๋ยวแบ็กกลับไปก่อน นะคุณสามารถแจ้งผลทาง Facebook ได้ทันทีนะเพิ่มเพื่อนทาง Steam เหมือนเราเลยเติมเงินอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเลือกชมสินค้าแต่ว่าไปดูประวัติการเติมเงินดีกว่า นะครับคือบางทีมันจะ delay นะครับผมอาจจะต้องรอไม่เกินหนึ่งนาที นะคิดว่าไม่เกินหนึ่งนาทีเงินไอระบบเงินอันใหม่ก็จะมาที่คุณเพิ่งเติมเข้าไป นะครับผมเดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่ง อืม อ่าโอเคตอนนี้นะครับ บาทใหม่ที่เราเพิ่งเติมเข้าไปนะครับผมก็เข้ามาถูกระบบแล้วมันจะ delay ประมาณ นิดหน่อยนะครับผมประมาณนาทีสองนาทีนะครับคิดว่าไม่น่าเกินนี้เนาะเราสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบได้ นะโดยหน้าประวัติการเติมเงินเนี่ยง่ายมากถ้าคุณอยู่ที่หน้าแรกนะครับผมคุณสามารถเข้ามาดูประวัติของคุณเมื่อไหร่ก็ได้ เนาะกดที่ตรงนี้ประวัติการเติมเงินอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับผมเข้ามาก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เห็นเป็นสีเขียวนี่คือบัตรที่เพิ่งเติมเข้าไปใหม่ เนาะโดยมันจะดูจากเวลาถ้าคุณเติมเข้ามาไม่เกินสามสิบนาทีที่ผ่านมามันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวให้นะครับผมสำหรับบัตรที่เติมเงินจะเห็นว่าแอดมินเนี่ยซื้อชักบาร์กนะครับผมแล้วก็เติมไปสามครั้งครบแล้วเนาะก็สามารถที่จะไปแจ้งทาง Facebook ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆทาง Steam เข้าไปได้เลย เนาะ โอเคสำหรับคนที่ใช้งานเสร็จแล้วนะครับอาจจะหรืออาจจะใช้งานตามร้านอินเทอร์เน็ตเนาะคุณก็สามารถที่จะออกจากระบบได้นะโดยกดที่ปุ่มนี้ข้างๆนี่ นะครับผม ก็จะออกจากระบบนะก็จะไม่มีใครที่จะมา จริงๆอ่ะเข้าก็ดีนะถ้าเผื่อใครมันอยากซื้อของให้เรานะมันก็เข้ามาแล้วก็เติมเงินให้เราได้ นะแต่ว่า ก็นั่นแหละครับเพื่อความปลอดภัยคุณออกจากระบบก็ได้เพื่อความสบายใจของคุณ เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมระบบเติมเงิน ทรูมันนี่ ระบบใหม่ตัวนี้นะครับจะใช้งานใน Dota สอง Shop Thai เร็วๆนี้ เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ